สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมบ่าวต้อมชาแนลนะครับ สำหรับวันนี้บ่าวต้อมชาแนลจะพาเพื่อนๆทุกคนมารับชมสวนปาล์มที่สวยที่สุด แล้วก็ลายใหญ่ที่สุด แล้วก็ดกที่สุดนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ สำหรับสวนนี้ก็จะเป็นปาล์มที่ว่าสวยๆสำหรับของบ่าวต้อมเลยนะครับ จะพาเพื่อนๆทุกคนมารับชมว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหน หรือว่าเป็นยังไง มารับชมกับบ่าวต้อมได้เลยนะครับ ก่อนอื่นที่จะรับชม เพื่อนๆอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านคลิปนี้นะครับ คลิปนี้มีทีเด็ดอยู่ท้ายคลิปนะครับ เพื่อนๆ จะพาเพื่อนๆทุกคนไปรับชมทีเด็ดอยู่ท้ายคลิป มีจริงครับกับบ่าวต้อม มา สำหรับวันนี้บ่าวต้อมจะเคียวให้เพื่อนๆได้ดูสักต้นหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปดู มารับชมครับ ก่อนรับชมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวต้อมชาแนลด้วยนะครับ เรียบร้อยครับ บ่าวต้อมจะเคียวให้เพื่อนๆได้ดูสักต้นหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไงสำหรับปาล์มสวนนี้ ปาล์มสวย ทะลายดก แล้วก็ทะลายใหญ่ มีที่สวนนี้นะครับ ทั้งดกทั้งใหญ่ สำหรับสวนนี้ก็จะเคียวยากสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าความดกและก็ความใหญ่ มันก็จะทำให้คอปาล์มแน่นนะครับ เพราะว่าทะลายใหญ่มันจะดันให้ช่องเหลือแคบๆ ก็จะเคียวยากหน่อย แต่ว่าก็เคียวได้นะครับ โอเค มาเพื่อนๆทุกคนมารับชมว่าใหญ่ ใหญ่แค่ไหนครับ ประมาณ 40 ถึง 50 โลครับ สำหรับทะลายนี้ มา การเคียวปาล์มก็เหลืออีกหนึ่งลายนะครับ ต้นนี้ เดี๋ยวบ่าวต้อมจะให้น้องมาเคียวแทนนะครับ บ่าวต้อมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปรับชมทีเด็ดของคลิปนี้นะครับ มา นัดสายหลอน บ่าวต้อมจะให้น้องมาเคียวแทนนะครับ ไปชมทีเด็ดกับบ่าวต้อมได้เลยครับ ว่าเป็นยังไงสำหรับปาล์มสวนนี้ ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับ มา ตามบ่าวต้อมมาเลย ก่อนจะรับชมทีเด็ดก็เพื่อนๆทุกคนดูนะครับ สวนปาล์ม สวนปาล์มต้องให้เตียนๆแบบนี้นะครับ เตียนนี้หมายถึงให้สะอาดแบบนี้นะครับ ไม่มีหญ้า หญ้าไม่ให้รก เพราะว่ารากปาล์มจะได้กินอาหารได้เต็มที่นะครับ เวลาเราใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยลงไป ปาล์มก็จะได้กินอาหารได้เต็มที่ครับ เพราะว่าไม่มีหญ้าแย่งอาหาร ไม่มีต้นไม้อื่นแย่งอาหารครับ นี่คือประโยชน์ของสวนปาล์มนะครับ ต้องให้ได้แบบนี้นะครับ ไป สำหรับสวนนี้ก็บอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ว่าเป็นที่ก็ต่ำ ที่ต่ำแต่ว่าฝนตกนะครับ บรรยากาศฝนตกมา2วันพายุเข้านะครับ แต่ว่าก็ต้องพาเพื่อนๆมารับชม ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้บ่าวต้อมก็เปียกหมดแล้ว น้ำก็ขังครับ มาทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆ ดูได้เลยครับ ดูทลายปาล์มครับ เต็ม เต็มร่องเลยครับ ทลายปาล์ม ทีเด็ด เห็นไหมครับเพื่อนๆ มาดู ทั้งเยอะทั้งใหญ่ครับ สำหรับร่องนี้ก็เคียวไปแล้วนะครับ ทีเด็ด โอ้ เพื่อนๆมาดูทลาย มีแต่ลายใหญ่ๆนะครับ ต้นละสาม ต้นละสอง บ่าวต้อมได้เคียวลงแล้ว ดูครับ อันนี้ก็จะเก็บมาไว้ข้างถนนเตรียมขึ้นแล้วนะครับ มาเพื่อนๆไปดูกันว่าเยอะแค่ไหน ทั้งเยอะทั้งใหญ่นะครับ กองนี้ เพื่อนๆมารับชมเลย โอ้ ทลายปาล์ม ทลายใหญ่ๆนะครับ สุกสวย ดูครับเพื่อนๆ มีแต่ทลายใหญ่ๆ ดูครับ ลูกดก กองนู้นด้วยครับ กองนี้ด้วยครับ แล้วก็มองไปข้างหน้าครับ ทีเด็ดของสวนนี้ครับ ทั้งสวย ทั้งใหญ่ ทั้งลูกดก ส่วนสายพันธุ์ปาล์มสวนนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์ สำหรับคลิปนี้บ่าวต้อมไม่บอกนะครับ ให้เพื่อนๆคอมเมนต์มาถามบ่าวต้อมได้นะครับ เพราะว่าบ่าวต้อมกลัวจะติดลิขสิทธิ์ของสายพันธุ์ปาล์มนี้นะครับ ให้เพื่อนๆทุกคนได้คอมเมนต์มาถาม หรือว่าโทรมาถามก็ได้นะครับ บ่าวต้อมจะตอบให้นะครับ มา สำหรับอายุปาล์มสวนนี้ ก็จะอยู่ที่ 15 ปีนะครับ 15 ปีแล้ว ดูโคนปาล์ม ไม่มีหญ้าแย่งอาหารเลยนะครับทำไมปาล์มสวนนี้ถึงสวย ก็เพราะอย่างนี้แหละครับ รับชมทีเด็ดเสร็จเรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ครับ ถ้ามีประโยชน์มีสาระ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ทุกช่องทางของบ่าวต้อมไม่ว่าจะเป็น YouTube แล้วก็เพจ Facebook ของบ่าวต้อมชาแนล ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวต้อมจะลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่กับคลิปหน้าของบ่าวต้อม สำหรับคลิปนี้ก็ลาเพื่อนไปก่อนสวัสดีครับ